สวัสดีครับ พบกับ DIY by คุณพ่ออีกแล้วนะครับ ช่อง Design Family นะครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้คุณพ่อก็มานำเสนอ DIY แบบง่ายๆ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะมีคนรู้แล้วก็ไม่มีคนรู้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วอันนี้มันก็เลยอยากนำเสนอ เพราะว่าบางคนหลายๆคนก็มีความคิดว่าอยากจะพิมพ์งานยาวๆ แต่ว่ามันพิมพ์ไม่ได้หรือไม่รู้จะตั้งค่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพิมพ์งานแบบยาวๆ โดยใช้เครื่องธรรมดาบ้านๆแบบ A4 เนี่ยนะ ผมตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น Epson นะ ก็แล้วแต่ยี่ห้อใครยี่ห้อมัน ซึ่งจริงๆแล้วปกติอะปรินเตอร์ทั่วไปตามบ้านที่เป็นไซส์ A4 เนี่ย มันสามารถพิมพ์ได้ยาวสุด 90 เซน นะ หน้ากว้างก็คือ 21 เซน ยาวสุดได้ 90 เซน พิมพ์แบบต่อเนื่องนะ ไม่มีหยุดเลยนะ แล้วก็ได้ภาพที่ยาวขึ้นซึ่งหลายๆคนอยากจะได้ภาพไปตกแต่งบ้านหรืออะไรเงี้ย แล้วแบบเราอยากพิมพ์เองเป็นลายของเราเองออกแบบเองอะไรเงี้ย เราก็มาดูกันว่ามันทำยังไง เพราะว่า มันทำไม่ยาก ซึ่งมันอยู่ในกรรมวิธีการตั้งค่าแค่นั้นเอง ทีนี้ถ้าเราตั้งค่าถูก มันก็จะพิมพ์ให้เราได้ยาวตามปกติเลย แต่ว่า อย่าลืมไปว่าโดยปกติแล้วสมมุติว่าถ้ากระดาษเราไซส์ 21 เซนเนี่ย ยาว 90 เซนเนี่ย เวลามันพิมพ์จริงๆอ่ะ มันจะไม่พิมพ์เต็มเนื้องาน มันก็จะเว้นขอบรอบด้านอ่ะ ซ้ายขวาบนล่างก็คือ 0.5 มันก็จะทำให้ภาพจริงๆที่เราได้ก็คือ 20 เซน ยาวประมาณ ประมาณ89 เซน ประมาณนี้ โดยประมาณ เพราะว่าถ้าพิมพ์เยอะกว่านี้เคยทดลองแล้ว พิมพ์ยาวไปสักเมตรหนึ่งหรือเมตร20เนี่ย ตลับหมึกในแท้งมันมีไม่พอ มันจำไม่ทัน มันดูดไม่ทัน มันก็เลยทำให้พิมพ์ไม่ได้ แล้วมันก็อาจจะสีขาดบ้างอะไรบ้าง ซึ่งก่อนพิมพ์เนี่ย เวลาเราจะพิมพ์งานยาวๆแบบเนี้ย ให้เราแบบ เหมือนเราจำหัวหมึกกรอบรอบหนึ่งจำหัวหมึกก่อนรอบหนึ่งเพื่อให้มันมีสีเข้าไปอยู่ในแท้งเต็ม เพื่อมันจะได้พิมพ์ยาวๆได้สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องพิมพ์ใหญ่ แล้วถามว่าเอ้ยไซส์ A3 ทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะไซส์ A3 ก็คือหน้ากว้างมันจะ 29.7 ก็ยาวได้ 90 เซนเหมือนกัน พิมพ์ยาวต่อเนื่องเลยทีเดียวเลย ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีลายแบบที่เราต้องการเราอาจจะไปทำรูปภาพไซส์ใหญ่แนวยาวอะไรเงี้ยเราก็ทำจากในโปรแกรมได้เลย ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม AI นิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่มีประสบการณ์หรือมีเครื่องแล้วเล่นอยู่แล้วเงี้ยก็ลองไปทำตามดูว่ามันจะทำได้แบบเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราก็เปิดโปรแกรม AI ขึ้นมาก่อนเนี่ยของผมก็เป็น 2018 จริงๆมันใช้ได้ทุกปีเลยตั้งแต่ถอยกลับลงไป NC 3 CC CS อะไรได้หมดเลยมันใช้ได้หมดเพราะว่ามันตั้งค่าเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่า มันอยู่ที่ปรินเตอร์ยี่ห้อใครยี่ห้อมันแค่นั้นเองเพราะเท่าที่ผมใช้เนี่ยหลักๆอ่ะผมจะใช้แบรนด์ Epson มาตลอดก็เลยไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่น ก็เลยตั้งค่าได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ยมันก็ใช้ได้หมดเหมือนกันหมดตั้งค่าเหมือนกันหมดเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ แบบการปริ้นแบบยาวๆก่อนอื่นเราก็เปิด โปรแกรม AI ขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ตั้งค่า create new ทีเนี้ยมันก็จะเข้ามาหน้านี้ให้เราเลือกหน้าค่ากระดาษอันนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือก A4 ก็ได้เราก็มาตั้งค่าที่ตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากให้มีความกว้างที่ 21 เซนก็คือเท่าหน้ากระดาษ A4 แต่ความสูงเนี่ยให้เราตั้งไปเลยที่ 90 เซน แล้วเราก็กดโอเคไป มันก็จะขึ้นหน้ากระดาษมาเป็นแนวยาวเงี้ยทีเนี้ยถ้ารูปที่เราต้องการเนี่ยมันยาวลักษณะเนี้ย เวลาเราจะทำแนวนอนก็ได้แต่เวลาเราสั่งให้สั่งเป็นแนวตั้งปริ้นเพราะว่าเวลาปริ้นงานออกมามันจะปริ้นเป็นแนวตั้งอย่างนี้ ถ้าเกิดเราวางเป็นแนวนอนเราสั่งปริ้นเป็นแนวนอนภาพมันจะไม่ถูกปริ้นออกมาแบบนี้นะให้เราตั้งค่ากระดาษไว้แบบนี้แต่ถ้าใครไม่ถนัดอยากตั้งเป็นแนวนอนก่อนแต่เวลาคำสั่งปริ้นให้ปริ้นเป็นแนวตั้งมันจะง่ายแล้วมันก็จะออกมาถูกต้อง โดยภาพที่ได้เนี่ยถ้าเราไม่ได้อยากได้ยาวสุดถึงเนี่ยนะเราอยากได้แบ่งเป็น3ส่วนก็ได้อาจจะมีรูป3รูปแต่เวลาเราไปใส่กรอบหรืออะไรเงี้ยให้เป็นแนวยาวเงี้ยก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเบื้องต้นเราก็ต้องหารูปมาก่อนสักหนึ่งรูปนะ เรามาดูว่าเราจะเอารูปอะไรเดี๋ยวเราหารูปมาสักหนึ่งรูปแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน้ากว้าง90เซนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปริ้นเต็มนี้ก็ได้นะถ้าสมมติภาพเราขยายแล้วเราต้องการแค่นี้โอเคสมมติผมยกตัวอย่างว่าเราต้องการภาพแค่เนี้ยเราโอเคแล้วอะเราตั้งกระดาษไปที่เท่านั้นก็ได้ไม่มีผลนะก็ส่วนที่เหลือพอมันไม่ปริ้นมันก็จะไหลออกมาเอง โดยทั่วไปสมมุติว่าเนี่ยเราได้ความยาวอยู่ประมาณเนี้ยเราได้ภาพแค่นี้ที่เราต้องการเราก็เอาแค่นี้ก็ได้ไม่จำเป็น เบื้องต้นเราเอาภาพพี่กาฟี่ตอนเป็นเด็กแอบกินขนมดีกว่าอย่างสมมติเราเอาภาพเนี้ย เราต้องการภาพเนี้ย เราก็กด Open เปิดเข้ามา เรา เปิดมาละเปิดไฟล์มาแล้วเรา Copy แล้วเราก็กลับไปหน้าที่เราตั้งค่าไว้แล้วก็เอาวางเนี่ยเราก็จะได้ภาพอยู่ประมาณนี้ นะเราก็เลื่อนใหม่ถ้าเราต้องการให้มันได้ยาวกว่าปกติมันก็จะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเรากดดูที่ขนาดภาพตรงนี้เห็นไหมความกว้างมัน19เราก็กดให้มันเป็นโซ่19เซน นะเราก็ตั้งที่ 19แล้วเดี๋ยวมันจะปรับความยาวให้เราเอง ความสูงให้เราเองเนี่ยกดปุ๊บมันไว้ที่ 33 ซึ่ง A4 เนี่ยมันจะมีแค่ความยาว 30 เซน นะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่า เราอยากได้ใหญ่กว่านี้อยากให้เห็นรูปน้องดีน้องกราฟี่ก็ชัดพี่กราฟี่ก็ชัดนะเราก็ขยายภาพไปเลยให้มันล้นเฟรมไปเลยเพราะว่าส่วนที่มันไม่พิมพ์ก็คือส่วนที่มันล้นเฟรมไปอยู่แล้ว เนี่ยซึ่งเราก็จะได้ภาพสมมุติถ้าเราขยายมาแบบเนี้ยเราก็จะได้ภาพ ที่มีความยาว กว่าปกติก็คือ ความกว้างเราไม่ต้องสนเพราะไงเดี๋ยวเวลามันพิมพ์งานเนี่ยตรงนี้มันก็จะหายไป 0.5 บนล่างซ้ายขวา ตรงนี้ตอนนี้มัน 50 เซนเห็นไหมมันก็จะอยู่ในเฟรมนี้ นะเดี๋ยวเราก็มาทำการปริ้นกัน โอเคเราก็ตอนนี้เราก็ได้ภาพมาแล้วถ้าเกิดเราภาพยาวแล้วเราไม่สวยเรามีภาพถ่ายเป็นพาโนรามาหรือว่าเราไป search หาเอาอะไรเงี้ยครับที่เราจะเอาภาพมาไว้ไปแต่งบ้านเราเองเนี่ยนะ เราก็ไป search หาเป็นภาพพาโนรามาก็ได้ถ้าเกิดเราอยากได้แบบยาวนะแล้ววิธีการนี้มันสามารถทำเป็นพวกแผ่นพับก็ได้ถ้าเกิดเราเป็นร้านอาหารเล็กๆไม่ได้ใหญ่อยากทำเมนูเองไม่ลดค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็สามารถทำเป็นแผ่นพับเราอย่างเงี้ยแล้วเราก็พับเป็น3พับก็ได้นะในแนวยาวก็ได้เป็นเมนูแบบพับพับพับเอาก็ได้ส่วนกระดาษเดี๋ยวบางคนจะมาถามผมอีกว่าเฮ้ยกระดาษมันไม่มีขายเราจะไปซื้อกระดาษแบบไหนที่มันเอามาพิมพ์ได้บ้างเนี่ย ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างกระดาษที่มันสามารถพิมพ์ได้เนี่ยนะมันก็มีกระดาษ100 ปอนด์เราก็เอามาตัด เราก็วัดเอาไซส์21 เซนแล้วก็ยาวเพราะว่ากระดาษ100 ปอนด์นะมันมีความยาวเท่ากระดาษโปสเตอร์ แผ่นใหญ่อะนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ยไม่เกิน90 เซน60 เซนอะไรเงี้ยแล้วแต่ขนาดของแต่ละ ร้านที่เขาขายกันนะซึ่งมันจะมีความยาวพอสมควรก็เราก็ซื้อมาตัดเอาก็ได้หรือเป็นกระดาษเขาเรียกกระดาษพรูฟแบบที่มันเป็นสีขาวๆอะนะเป็นกระดาษ เขาเรียกกระดาษปอนด์นะ มันมีความหนาอยู่ประมาณ 80-90 แกรมเนี่ยมันก็จะมีไซส์เท่ากับโปสเตอร์เหมือนกันเราก็สามารถเอามาตัดได้เหมือนกันแล้วก็เอามาพิมพ์งานได้เหมือนกันแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเอาสวยแล้วมันได้ เขาเรียกอะไรสีมันดูดด้วยได้คุณภาพด้วยนะก็แนะนำเป็นกระดาษ100 ปอนด์มันก็ได้ texture ของมันเพราะว่ากระดาษ100 ปอนด์มันจะมีผิวที่ขรุขระเวลาพอมันปริ้นไปเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์ตรงนั้นส่วนเวลาเราปริ้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกรรมวิธีว่าทำไงให้เวลาเครื่องพิมพ์ตามบ้านเนี่ยมันจะเป็นหมึกน้ำเวลาพอมันโดนน้ำมันจะละลายจางออกไปเนี่ย ก็วิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่ผมทำประจำเลยและให้ทำให้ลูกค้าบ่อยมากเลยแล้วก็ กันน้ำได้ด้วยก็คือคุณไปซื้อสเปรย์กระป๋องหนึ่งเลยเขาเรียกสเปรย์เคลียร์ที่มันจะเป็นสเปรย์พ่นเงาอ่ะ เมื่อคุณพิมพ์งานเสร็จแล้วอ่ะคุณเอาสเปรย์เนี่ยพ่นเลย พ่นสัก 2-3 รอบก็ได้ครับ แล้วพ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาน้ำหยดโดนด้านหน้าเนี่ยภาพเนี่ยไม่แตกไม่กระจายนะแต่ต้องมั่นใจว่าพ่นแล้วมัน ตัวเคลือบเนี่ยมันไปเคลือบสนิทนะเพราะถ้าบางคนก็เคลือบแบบเคลือบเป็นละอองเคลือบบางๆเนี่ย มันก็ยังมีจุดที่ซึมซับได้แล้วกระดาษด้านหลังเนี่ยถ้าไปโดนน้ำก็ยังมีผลอยู่นะเราก็พยายามอย่าไปให้มันโดนข้างหลังกันละกัน นะแล้วพ่นปุ๊บมันจะอยู่คงทนได้เป็นหลายปีมากเลยเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยที่ทำอยู่ให้ลูกค้าเนี่ยก็คือแบบพ่นสเปรย์เคลียร์ไปปุ๊บ อยู่ได้เกิน5ปีแต่พ่นหนากระป๋องหนึ่งนี่คือแบบว่าถ้าภาพใหญ่หน่อยก็คือพ่นหมดกระป๋องเลย มันก็จะเป็นข้อดีถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการภาพที่เราถูกใจมากๆแล้วเราอยากเก็บไว้นานๆเนี่ยเราก็ไม่ให้มันซีดไม่ให้มันจางเนี่ยเราใช้วิธีนี้ได้มันเหมือนกัน เขาเรียกอะไรมันฟรีซมันไว้อะมันก็จะอยู่ได้คงทน ได้ภาพพาโนรามาเป็นภาพเมือง เนาะอันนี้ก็จะได้วิวอารมณ์แบบเอาไปแต่งบ้านอะติดผนังสวยๆนะเราก็กลับภาพเป็นแนวตั้งทีเนี้ย มันก็ยังขาดอยู่ เราก็อยู่ที่เราอะเราชอบแค่ไหน เราก็ดูว่า อยากให้เห็นแค่ประมาณไหนตึกบนเห็นไหมถ้าเห็นตึกบนหมด ข้างล่างมันก็จะหายไปก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าผมครอปไปเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็จะได้เห็นภาพเป็นแนวตึกๆอย่างนี้นะ ข้างล่างเราไม่ได้อยากได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ซีเรียสหรือไม่เราอาจจะขยับมาหน่อย เราก็ได้เห็นโค้งน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอารมณ์นี้ นะ ก็จะเป็นอารมณ์นี้ นี่ตึกมันก็จะขาดแหว่งๆก็ไม่สวยเนาะ เราก็ลองดูก็แล้วกันมันก็จะมีภาพเยอะแยะในเว็บอ่ะเนาะเขาก็มีทั้งขายทั้งซื้อทั้งแจกฟรีเราก็ ชอบแบบไหนเราลองดูกันแล้วกันว่าเราชอบแบบไหน นะ ว่ามันแบบถูกใจเราไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยถ้าเราถูกใจเราก็เลือกภาพมาสักภาพหนึ่งงั้นผมยกตัวอย่างเป็นภาพนี้ก็แล้วกัน ก็เราก็จะขอเหลือไว้สักประมาณนี้อ่ะเราก็จะได้ภาพที่อยู่ในลักษณะนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ในหน้าตาแบบนี้แล้วนะ เราก็ กดไปที่ คำสั่งว่าปริ้น มันก็จะขึ้นหน้าตามาแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันเราลองดูเห็นไหมมันจะเป็นไซส์ A4 เห็นไหมเป็นเส้นปะเนี่ยคืองานที่มันจะพิมพ์ซึ่งมันไม่ได้ยาวลงไปข้างล่าง ทีนี้ให้เรามากดตั้งค่าที่ Setup นะอันนี้ผมใช้เครื่อง Mac เครื่อง PC ก็ลองดูทำตามคล้ายๆแบบนี้แหละแล้วก็ไปเลือกรุ่นของผมใช้ Epson L120 Series เป็นรุ่นเก่าแล้ว ก็ กดปุ๊บเสร็จปุ๊บก็เราก็มาตั้ง ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งค่าน้ำหมึกเราอยากให้น้ำหมึกออกเยอะๆสวยๆเข้มๆเราก็ตั้งค่าน้ำหมึกก็คือให้เป็น Print Quality เป็น High Quality ไปเลย เรากด Print แต่มันก็ยังไม่ Print เพราะเรายังไม่ได้กดสั่งตรงนี้จาก Print นะเราก็มากด Setup อีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยแหละไอ้ตรงเนี้ยขั้นตอนเนี้ยคือการตั้งหน้ากระดาษให้มันปริ้นได้ เนี่ยมันเขียนอยู่เลยว่า paper size A4 เราก็กดเลยว่าให้มันเป็น ตั้งเองเรากดตั้งไปเลย ซึ่งตอนนี้ผมตั้งแล้ว แล้วผมเซฟไว้มันก็จะอยู่ที่ 90 เดี๋ยวเรามาตั้งพร้อมกัน นี้ผมก็ตั้งเลย ตั้งไซส์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นมาในหน้านี้ ให้เราบวกมา 1 ที บวกในที่เนี้ย เราก็ตั้งชื่อมันไปว่าเป็นไซส์อะไร อย่างสมมุติผมตั้ง 90 ตั้งเป็น 21คูณ90คูณ90 cm 01 ฮะ เสร็จแล้วให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็คือตั้งค่าความกว้างของกระดาษที่เราจะปริ้น ก็คือ paper size เนี่ยมันคือความกว้างของกระดาษ เราก็ตั้ง แต่มันเขียน mm ก็คือมิล บางคนมันเขียน IH ก็คือนิ้ว ทีนี้เราก็ต้องมานั่งคำนวณเอาเองว่ากี่นิ้วมันเป็นกี่เซน ก็ง่ายๆ 1 นิ้วก็เท่ากับ 2.5 เซนอะเราก็คูณเข้าไปว่ามันกี่นิ้วคือ 90 เซนนะ อันนี้เราก็ถ้ามันขึ้นมาไปเป็น mm มันก็จะง่ายสำหรับเรา เราก็กดไปเลยเป็น 210 เท่ากับ 21 เซน ส่วนตรงนี้ก็เป็น 900 มิลก็เป็น 90 เซน ส่วนด้านนี้มันคือการตั้งค่ากั้นหน้ากระดาษ เราต้องให้มันอยู่ที่ 0.5 หรือเป็น0ไปหมดเลยก็ได้ แต่ว่าเป็น0ไปหมดเลยยังไงคอมพิวเตอร์มันตั้งให้เราเองอยู่แล้วว่า 0.5 แต่ถ้าเราไม่ตั้งเนี่ยมันจะกั้นตามที่มันกำหนดไว้ให้ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไป พอกดโอเคไป มันก็จะบอกว่าเราเลือก paper size ไว้ที่เท่านี้นะ เราก็กดโอเคอีก เห็นไหมภาพมันจะกลับมาแล้วภาพมันกลับมาแล้ว ทีเนี้ยเราก็สามารถสั่งปริ้นได้ตามนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปริ้นได้แบบนี้ไหม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราเตรียมกระดาษก่อน แล้วเราก็กดคำสั่งปริ้นไปเลย เพราะเมื่อกี้เราก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว มันก็บอกว่า document เนี่ยกระดาษที่เราใช้เนี่ยมัน 21 นะ ค่าของงานที่เราออกแบบไว้เราทำไว้เนี่ยเท่านี้ ส่วนตัวเนื้อกระดาษเราก็เท่ากันแล้ว ตรงกันแล้วนะตรงนี้เราก็ใช้ not scale อย่าไปใช้ scale นะ auto rotate ก็ติ๊กไว้ก็ได้ตามเดิม ทีนี้เราก็กดคำสั่งปริ้นเลย นี่มันก็ปริ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นนะจนเสร็จ ทีนี้มันก็จะส่งสัญญาณมาที่เครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ก็ทำงานเครื่องพิมพ์ทำงานพร้อมดูดกระดาษเดี๋ยวเราดูว่ามันจะกระดูดกระดาษไหม ถ้าไม่ดูดเราต้องช่วยมันนิดนึงอันนี้มันดูดกระดาษเราเข้าไปแล้วเห็นไหม แต่ทีนี้ว่ามันดูดกระดาษแล้วมันสไลด์ไปหน่อยนึง มันก็เลยทำให้พิมพ์มาติดที่หัว เพราะว่าเมื่อกี้เราดันกระดาษลงไปไม่สุด ก็ไม่เป็นไร ให้รู้ว่ามันปริ้นได้ก็พอนะเดี๋ยวเราดูว่ามันปริ้นออกมาครบ 90 เซนแล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเราตั้งค่าเป็น High Quality เนี่ยมันก็จะปริ้นนาน และยิ่งถ้าบางรุ่นเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีแบบหมึก 6 สีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบมีสีแดง แดงอ่อน ฟ้าฟ้าอ่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ภาพสวยขึ้นอีกอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวหลังจากเนี้ยพิมพ์เสร็จเนี่ยเราก็เอาสเปรย์เคลียร์กระป๋องหนึ่งยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ มันมีหลายยี่ห้อ เราก็เอามาพ่น นะพ่น 3-4 รอบก็ยังไม่หมดกระป๋องเลยนะ สามารถจริงๆเนี่ยเท่าที่เคยทำมาก็ พิมพ์ภาพยาวๆอย่างเงี้ยพ่นได้ประมาณเกือบ 10-20 รูปเลยนะ เราสามารถเอารูปภาพไปตกแต่งบ้านได้เลยอะช่วงว่างๆโควิดอย่างเงี้ยไม่รู้ทำอะไรอะนะหมึกเครื่องปริ้นไม่ได้เปิดบ่อยๆ เดี๋ยวหัวมันก็ตันเอามาพิมพ์เล่นก็ได้เนี่ยหมึกมันก็ ไม่ได้กี่บาทเท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นหมึกเติมเดี๋ยวนี้มันเป็นรุ่นแบบ refill หมึกเติมแล้วไม่ต้องเปลี่ยนหัวเหมือนสมัยก่อน ก็เนี่ยเราก็เติมหมึกแล้วเราก็พิมพ์ไปเลยสบายๆยาวๆเนี่ยตอนนี้ยาวมาถึงนี่แล้วนะ นี่คือ A4 นะเดี๋ยววัดให้ดู นี่ A4 อยู่นี่นะนี่ภาพอยู่นี่เห็นไหมมันเลย A4 มาแล้วเนี่ยเห็นไหมมันเลย A4 มาแล้ว พิมพ์ยาวๆไปเรื่อยๆเลยดูดิ นี่สียังไม่มีซีดยังไม่จางยังไม่จืดยังไม่มีสีขาดสักสีเลยนะแล้วกระดาษจะหมดละเนี่ยกระดาษเหลืออยู่ประมาณนี้ละจะหมดละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยแล้วก็เพราะผมเคยลองแล้วนะผมปริ้นไปสักประมาณเมตรหนึ่งมันตั้งค่าได้มากกว่า90นะ ปริ้นไปเมตรหนึ่งนี่เกลี้ยง อยู่ดีๆสีขาดเลยแต่ถ้าเราไม่ได้ปริ้นภาพแบบนี้เต็มภาพนะถ้าสมมุติเราทำเป็นลายเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้นะเป็นเมตรหนึ่งก็ได้แต่ไม่เกินเมตร50เพราะว่ากระดาษมันไม่รู้จักตั้งได้จริงสั่งปริ้นได้จริงแต่มันฟีดออก อยู่ประมาณไม่เกินเมตร20ความยาวของกระดาษได้ไม่เกินเมตร20นะเราก็สั่งปริ้นตื้อแต๊ตื้อแต๊ไปเนี่ยประมาณนี้ นะ พอดีเครื่องก็ไม่ได้เปิดด้วยเป็น2 อาทิตย์แล้ว เนี่ย มันจะ หมึกกันน้ำพวกนี้มันจะมีความเข้มข้นมากกว่าหมึกธรรมดา นี่เห็นไหมเราก็ได้แล้วเต็มเลยนี่ดูสิเนี่ยเห็นไหม เราได้ภาพที่สวยงามและเนี่ยเหมือนกับในหน้าจอเลยเห็นไหมก็มีเว้นขาวไว้ตรงนี้เหมือนกันที่ผมเว้นไว้นะ นี่เป็นไงบ้างเพื่อนๆเราก็ได้แล้วนะ เห็นไหมทีนี้เราก็เอาไปเคลือบที่บอกเอาสเปรย์พ่นเคลือบไปเคลือบ มันก็จะภาพเนี้ยมันก็จะเงาขึ้นมาแล้วสดขึ้นมาอีกเท่านึง นะ เนี่ยที่ปริ้นมาเมื่อกี้มันไปขึ้นที่หัวเพราะเรากดกระดาษลงไปไม่สุดมันฟีด2ทีมันก็เลยมาพิมพ์ที่ตรงนี้เลยโดยปกติมันจะไม่พิมพ์มันจะเว้นแบบเนี้ย เว้นอย่างเงี้ย 0.5 บนล่างซ้ายขวาด้านหลังด้วยนะ จริงๆเราปริ้นได้สุดนะแต่ผมเอาแค่นี้พอเพราะว่า กันอุบัติเหตุเดี๋ยวตอนท้ายมันปริ้นแล้วเดี๋ยวมันสีกระดาษอะไรเงี้ยก็คือเอาไว้แค่นี้ก็พอเนี่ยได้ความสวยงาม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก็ช่วงนี้ช่วงโควิดอยู่บ้านก็หากิจกรรมทำกันสนุกๆนะอย่างเงี้ยเราได้อันนี้ละเดี๋ยวเราก็ไปทำกรอบรูปแล้วเราก็ไปติดผนังอะไรก็ได้ละเนี่ยเราก็จะได้กรอบรูปเป็นพาโนรามาสวยๆยาวๆนะจะติดห้องนอนห้องรับแขกอะไรเงี้ยเราก็ได้ภาพที่สวยงามมาแล้ว ก็ฝากติดตามผลงานช่อง Design Family ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ